มันมีไพ่ Queen of Swords นะคะ แล้วก็ใต้ไพ่มี The Fool นะคะ ในสถานการณ์ความรักของคุณนะคะ มันจะมีใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่ลุกขึ้นมา ขอความชัดเจน ขอความเป็นธรรมนะคะ ขอคำชี้แจงจากใครสักคนหนึ่งในที่นี้นะคะ แน่นอนว่าอาจจะเป็นเรื่องราวของรักสามเศร้าของพวกคุณนั่นแหละนะคะ อาจจะมีใครสักคนหนึ่งลุกขึ้นมานะคะ พูดคุยในเรื่องนี้แล้วนะคะ ว่าจะเอายังไงนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่เลือกฉันหรือว่าไม่เลือกใครให้มันแน่นอนชัดเจน ฉันก็พร้อมที่จะเป็นอิสระจากคุณแล้วนั่นเองเห็นไหมคะ คนคนนี้นะคะ ยื่นดาบให้นะคะ เพื่อที่จะให้คุณ เลือกแล้วก็ให้ความชัดเจนกับเขานะคะ ถ้าเกิดไม่เช่นนั้นนะคะ เขาก็พร้อมที่จะเป็นอิสระจาก ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานั่นเองนะคะ และมันก็จะมีการนะคะเจ็บปวดในความสัมพันธ์เกิดขึ้นนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะ มันจะมีใครสักคนหนึ่งที่จะต้องจบนะคะ เพื่อที่ นะ ขจัดอุปสรรคปัญหาที่ผ่านมาระหว่างคุณกับคู่รักนั่นเองนะคะ คุณนะ หรือว่าคู่รักของคุณ หรือว่ามือที่3นั่นเองนะคะ เพราะว่า มีคนหนึ่งผิดหวังก็ต้องมีคนหนึ่งที่สมหวังนะคะ มันมีไพ่ Two of Cups มาด้วยนะคะ ในที่นี้นะ มันจะมีการลงเอยกันแบบ สมหวังซึ่งกันและกันนะคะ กลับมาปรับความเข้าใจกันนะคะ กลับมาเริ่มต้นความรักกันได้ ทำความเข้าใจกันได้นั่นเองนะคะ